สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะฮะวันนี้เรามากับ map ใหม่นะครับผมนะฮะชื่อ map ว่า NBR Speed นั่นเองนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับผมนะฮะโอ้โหใน map นี้นะครับผมมีรถแบบว่าแต่งซิ่งทุกคนนะ รถกระบะก็มีครับผมนะฮะแล้วก็มีสูตรแบบว่าโอ้โห แต่งแดกเลยทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ดูดูคันนี้ทุกคนอือหือ แจ่มครับผมเป็น Isuzu D-Max นะครับผมนะฮะสองสองคันเลยนะนี่มา ในรูปของสีเหลืองนะครับผมนะฮะส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นนะฮะ ตอนเดียวทุกคนดู ท้ายหมาลากทุกคนก็มีด้วยทุกคนนะนะฮะนี่โอ้โห สุดจัดเลยทุกคนนะ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะฮะ โว้ว ในแมปนี้ก็นะฮะ จะเป็นเหมือนสนามคล้ายๆสนามแข่งทุกคนดู ไม่รู้มันจะยาวหรือเปล่าทุกคนนะมองไม่ค่อยเห็นนะฝั่งนู้นนะ นะฮะ มีทั้งมอไซค์แล้วก็กระบะซิ่งทุกคนนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาเลือกรถกันเลยนะวันนี้เราจะเล่นคันไหนดีนะครับผมนะฮะนี่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะฮะ ฝากกดไลค์ด้วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้อ่าช่องนะป๊อปด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะนี่ อ่ะเรามาเลือกรถกันเลยนะฮะผมอยากเล่นคันที่ว่าลายนี้ทุกคนนะ เป็นลายสติกเกอร์นี่ครับผมนี่นะฮะอืม อ่านว่าอะไรนี่ บาร์ เบคอนนะฮะ นะน่าจะเป็นเบคอนนะฮะอันนี้เป็นไฮแลนเดอร์ทุกคนนะฮะโอ้ นี่นี่ครับผมอ่ะ แหม่โอ้โหดูเครื่องทุกคนมีในตัดด้วยนะ เครื่องแปลว่า เหมือนจะโมมาแล้วทุกคนนะ นะฮะ นี่สวยจัดทุกคน ดูทุกคน ลายนี่จะเป็นเกล็ดนะคล้ายๆเกล็ดเลยทุกคนนะฮะ Kevlar แล้วก็เป็นเกล็ดอีกนะฮะโอ้แจ่มมากทุกคนนะฮะ อ้าวเปิดประตูดูภายในฮะ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> ยังไม่ขึ้นรถทุกคนนะฮะเอาแค่รีวิวนะโอ้ดูด้านหลังทุกคน อือหือ นี่นะชุดในตัดทุกคนนะครับผมอือหอมระเบิดเลยนะฮะระเบิดซิ่งเลยทุกคนนะฮะท้ายท้ายท้ายเปิดด้วยทุกคนนะฮะ เป็นท้ายแบบให้ให้อ่าเขาเรียกอะไรนะ ท้ายใสนะทุกคนนะฮะ ปิดยังไงวะเนี่ย <laughs> ปิดไม่ได้ด้วยทุกคนนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปซิ่งกันเลยดีกว่านะครับผมนะฮะ อ่าฟังเสียง สุดจัดทุกคนเสียงนี่สุดมากเลยนะฮะ โว้ว แต่ผมว่าสนามนี่น่าจะสั้นนะทุกคนนะฮะแต่ว่ารถนี่ จัดเต็มมากนะครับผม โอ้ยเสียงนี่สมจริงมากเลยนะฮะ โอ้โห แต่รถน่าจะเป็นออโต้ทุกคนนะฮะ แต่ผมลองซิ่งแบบเดียวๆดูก่อนนะ อือหือ หมดไวมากทุกคน ห้าหกขึ้นแป๊บเดียวเองนะฮะ แต่ว่า หมดเร็วทุกคนนะฮะ เดี๋ยวผมลองปรับเป็น หมวดมีหมวดเกียร์ธรรมดาไหมทุกคน เบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวผมลองปรับเป็นหมวดธรรมดานะฮะมีเปล่า อ้าว ผมกระโดดไปไหนแล้ว โอ้ยรถไหลรถไหล จำรถก่อนจำรถก่อนโอ้ย จำไม่ได้นะครับผมว่ากดโหมดออโต้ยังไงทุกคนนะ อันนี้เปล่านะฮะ อ๋อผมจะเอาโหมด manual นะพูดผิดนะฮะ เฮ้ยใช่เปล่าวะ ได้ยัง แล้วทำไมมันไม่ถอยอ่ะ ไปกดโดนอะไรเปล่าวะ ไม่ถอยอ่ะ โอเคเอาใหม่ครับผม เอ้ย กดอะไรเนี่ยโอ้ ไม่เอาไม่เอา <laughs> มีอ่าบุหรี่ไฟฟ้าด้วยทุกคนนะโอ้โหขอเซ็นเซอร์เลยนะฮะ ไม่เหมาะนะครับผมนะฮะกับเด็กนะ นะฮะ นะ มีทางแยกทุกคน แต่ว่าเกียร์หมดเร็วมากนะฮะ ลองวิ่งไปดูนะครับรอบๆแมปก่อนนะ นี่ก็เป็นทางด่วนที่ยังสร้างไม่เสร็จนะฮะ แน่ อ๋อ โผล่มาเรื่อยทุกคนนะฮะโอ้ยาวยาวทุกคนยาวนะ เบรกก่อนเบรกก่อน เดี๋ยวผมลองเปิดแบบเปิดอ่ากราฟิกแบบสุดๆนะครับผมว่ามัน ว่าเปิดสุดแล้วนี่หว่า แต่ว่ามันโชว์อันนี้ช้ามากเลยทุกคนนะ เอ้ยมีปั๊มนะฮะ Roblox นี่ถ้าทำพื้นมาไม่ดีนะมันจะแบบว่ารถจะขึ้นไม่ได้เลยทุกคนนะ นี่นะครับผมมีปั๊มปตททุกคน นะฮะขับวนสักรอบหนึ่ง แหมมีฉายสี่มีเกี้ยวด้วยนะแล้วก็มีซอนนะฮะถ้าใครหิวก็จัดได้เลยนะ แต่วันนี้เรายังไม่หิวนะเราไปซิ่งก่อนดีกว่านะฮะ สุดหรือยังฝั่งนู้นนะฮะ ลองวิ่งไปดูครับผม นี่เมื่อกี้เราก็มาฝั่งนี้นี่หว่า ไปครับผม นี่ ถ้าทำ เมนนวลมานี่ขับมันกว่านี้ทุกคนนะฮะ ออโต้นี่มันสุดเร็วเกินทุกคนนะฮะ เยอะ ยาวไหมทางอ่ะโอ้โหขึ้นสะพานครับกระโดดเลยฮะ ยังมีเรื่อยๆทุกคนนะฮะ <laughs> จึงสุดแล้วนะครับผม มันสับเกียร์ไม่มันทุกคนนะถ้าเป็นออโต้นะฮะ แต่ตัวรถนี่โอ้สุดมากเลยทุกคนนะครับผม เอ้ยเอ้ย โดดสะพานอีกแล้ว วิ่งได้เท่าไหร่เนี่ยรถ <laughs> โอ้โหเอ้ยหมุนเลยทุกคนนะ ขึ้นได้ป่ะ เออครับผม ตรงนี้มีอะไรตรงนี้มีอะไร อ๋อ น่าจะเป็นศูนย์อาหารทุกคนนะครับผม ตัง เป็นร้านอาหารนะครับผมลักษณะ ไม่เปิดโอ้เป็นโลตัสทุกคนโอ้โหเป็นห้างครับผมนะ เราไม่เข้า <laughs> มาทำไมตรงนี้ เอ้ยออกไม่ได้ <laughs> โอเคครับผมนะฮะโอเคคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะฮะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะผมจะมาขับคันใหม่ให้ดูนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมนะเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ